ก็คือรู้สึกว่าถ้าเราจัดฟันใสอะเวลาเราถ่ายรูปหรือว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นนะคะแล้วก็ที่ชอบก็คือไม่ต้องเข้ามาพบคุณหมอบ่อยๆด้วยอะค่ะตอนแรกแบบเป็นกังวลนิดนึงว่าจะเจ็บหรือเปล่าแต่ว่าไม่เจ็บเลยก็คือสบายมากค่ะสวัสดีค่ะชื่อแอนพรทิพย์บรรลือพงศ์ค่ะเป็นคนไข้ของ Clearisma ค่ะครั้งนี้เข้ามาพบคุณหมอเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะตอนแรกแบบเป็นกังวลนิดนึงว่าจะเจ็บหรือเปล่าแต่ว่าไม่เจ็บเลยสบายมากชิลมากเลยค่ะก็คือส่วนตัวแล้วเป็นคนฟันซ้อนนิดนึงอะค่ะแล้วก็ฟันล่างเกเวลาแบบพูดแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือติดตามผลหรือว่าแบบรายงานผลผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะก็พอเรามาพบคุณหมอครั้งแรกใช่ไหมคะเราก็จะได้รับแผนการรักษาแบบสามมิติค่ะทำให้เราเห็นเลยว่าฟันเราจะแบบเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนอะค่ะแอนรักษาทั้งหมดเก้าเดือนค่ะซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าแบบการดัดฟันแบบเหล็กมากอะค่ะหลายๆที่อะราคาสูงค่อนข้างแพงเลยค่ะแต่ว่าของ Clearisma เป็นราคาที่คุ้มค่าแล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆเลยค่ะรู้จัก Clearisma จากช่องทาง Facebook ค่ะแล้วก็ทักเข้าไปใน Message ค่ะพี่ๆตอบเร็วแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะสำหรับแอนคือมันสะดวกมากๆเลยค่ะคือรวดเร็วแล้วเราก็ไม่ต้องมาพบคุณหมอทุกๆเดือนด้วยค่ะค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองจัดฟันดูนะคะแอนแนะนำเทคนิคของ Clearisma เลยค่ะคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นของเคสรีวิวค่ะราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะคือจ่ายแค่นี้จบจริงแล้วก็ได้ของแถมเพียบเลยค่ะมาเป็นเคสรีวิวกันเยอะๆนะคะจัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma นะคะ